อันนี้เข้ามาแบบพิเศษเลยนะครับ ยังไม่เห็นรูปเลยสักรูป ก็อยากเสี่ยงมาดูว่าแท้หรือเปล่านะครับ ถ้าบอกว่าไม่แท้จะโกรธกันไหม ถ้าบอกว่าไม่แท้จะโกรธกันไหม อันนี้ไม่แท้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ด้วย
นี่มีโค้ดเลยแต่ไม่แท้
เฮียส่องดูก็ได้นะ มาเป็นแบบ โอ้โห เป็นกล่องพัสดุ เจ๋งๆ ทั้งนั้นเลยอะ รวยพันล้าน รวยพญาไก่ไตรมาส ห้าเก้า หมื่นยันวัดหัวคุ้ง อันไหนที่รู้สึกว่าได้มายากลำบากมากที่สุดอะครับพี่
ไปตั้งแต่ตีสามกว่าจะได้ก็เกือบห้าโมงเย็น
เป็นวันเลยครับ พี่เขาเล่าให้ฟังว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินประมาณสามแสน อาจจะเท่าทุนอะแต่อยากช่วยเช่าไป เดี๋ยววันนี้เราจะตะเวนเช่าพระหลวงพ่อรวยในอยุธยาหลายๆสถานที่เลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บางปะหันนะครับ อยุธยาเรามาเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยกันในวันนี้นะครับ ที่นัดไว้พี่เขาส่งมาทางไลน์นะครับ ไลน์แอดกุ้งแปดแปดแปดนะฮะ เป็นช่องทางที่เราจะพูดคุยกัน สถานที่นัดเจอเป็นปั๊มน้ำมันที่หนึ่งครับ วันนี้มีเช่าพระทั้งหมดหลายสถานที่นะ น่าจะประมาณ สามถึงสี่ สถานที่ครับ ที่จังหวัดอยุธยา ถ้าเกิดผมเดินทางไปเช่าพระที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะโพสต์บอกว่าวันนี้จะเดินทางมาที่จังหวัดนี้ จังหวัดนี้ เพื่อใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย จะได้ส่งพระมา เพื่อเดินทางมาปุ๊บมีโอกาสได้ดูกัน แท้ปลอมไม่เป็นไร ไม่เคยโกรธกัน เดี๋ยวเรารอเจ้าของพระเดินทางมากันครับ ก็นัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในสถานที่นี้ อ๋อ นี่นะ มาเป็นแบบ โอ้โห เป็นกล่องพัสดุ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวหยิบมาวางในถาดเลยนะ
ได้เลยครับระวัง
จะได้เห็นกันอย่างชัดเจน แต่ละอันนี่คือแบบ เจ๋งๆ ทั้งนั้นเลยอะ รวยพันล้าน รวยพญาไก่ ไตรมาส ห้าเก้า หมื่นยันวัดหัวคุ้ง เลทไตรมาสห้าเก้า รวยรวยรวยครับ ป้ายแดงเลย วิธีการดูป้ายแดงนี่ง่ายๆเลย สายเขาจะเงา และอีกอย่างหนึ่งให้ดูเจ้าของด้วย เจ้าของบอกว่าไม่เคยใส่นี่ก็เชื่อได้เลยแหละครับ เลทเลื่อนสมณศักดิ์หน้าทองคำ ชุดกรรมการนะครับ ขนาดสี่บาท อันนี้คืออันดับหนึ่งของเลทเลยนะ ในความรู้สึกผมอะ เลทรวยพันล้านปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ป้ายแดงเหมือนกันไหมครับพี่
ป้ายแดงครับป้ายแดง
หลายอย่างครับ วันนี้หยิบให้ดูแทบจะไม่หมดเลย <laughs> อันนี้เป็นเหรียญหมื่นยันครับ วัดหัวคุ้ง เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงิน ได้ครับ
ครับ
มูลค่าหลายๆแสนเลยนะครับ โอ้โห ถ้าจะให้เล่าให้ฟังนี่อยากรู้มากเลย อย่างนี้ไปต่อแถวนานไหมครับ ไตรมาสห้าเก้าอย่างเงี้ย
ไปตั้งแต่ตีสามกว่าจะได้ก็เกือบห้าโมงเย็น
เป็นวันเลยครับ อันไหนที่รู้สึกว่าได้มายากลำบากมากที่สุดอะครับพี่
ไตรมาสอ่ะ
ในเนี้ยไตรมาสเนี้ยเลยที่บอกว่าไปตั้งแต่ตีสามกลับบ้านห้าโมงเย็น
ใช่ ใช่ คนเยอะมากครับไตรมาส
บรรยากาศตอนรวยพันล้านล่ะครับ
รวยพันล้านนะครับผมว่าคนน้อยกว่านะ
คนน้อยกว่าไตรมาสห้าเก้าในยุคนั้น
ตอนแรกๆเหมือนจะไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ด้วย
รวยพันล้าน
แรกๆเลยใช่แรก
ถาดเนี้ยผมจะแยกไว้ นี่คือวัตถุมงคลชุดนี้ที่ทันหลวงพ่อรวยเนี่ย เดี๋ยวคุยราคากันเลย ทุกวันที่เดินทางไปเช่าแต่ละที่อ่ะ พยายามจะให้ราคาที่ดีที่สุดที่วัตถุมงคลชิ้นนั้นไปถึง บางคนเจ้าของพระก็คิดว่า
ต้องมากกว่านี้
เลทเช่ามาแพงกว่าเหรียญ เลทมันต้องไปแพงกว่าเหรียญแต่ว่าความเป็นไปอ่ะ
ทุกวันนี้เหรียญแพงกว่า
ใช่ถูกต้องเลย ยังดีที่พี่เข้าใจว่าทุกวันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยวันนั้นอ่ะ อันนี้แพงกว่าเหรียญ แต่วันนี้กลับกัน นี่แพงกว่าเลทแหละ
ครับ
แต่ว่าบางคนเขาไม่เข้าใจว่าโอ้ยเลทออกจากวัดตั้งสี่พันเหรียญแค่สองพันคนจะไปห่างกันเป็นเท่าอย่างนั้นอ่ะ บางทีไปเจอแบบนั้นเราอธิบายไม่เข้าใจ
ผมเป็นคนที่ชอบเหรียญไม่ชอบเหรียญ อันนี้คือเก็บไว้เฉย
อ๋อ ชอบเหรียญ
ใช่ครับผมก็จะแบ่งเก็บไว้อยู่มาอย่างเงี้ยผมก็จะมีแบ่งเก็บไว้ผมชอบเหรียญ
อืม พี่เขาเล่าให้ฟังว่า จะแบบมีความจำเป็นต้องใช้เงินประมาณสามแสน อาจจะเท่าทุนอะแต่อยากช่วยเช่าไปเพราะว่าถ้าพี่ไปขายคนอื่นอะเขาจะหยิบแยกทีละองค์ทีละองค์จะคัดเฉพาะนิยมเลย แต่สไตล์เช่าของผมก็คือ อันไหนที่ พอจะดันได้เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังเดี๋ยวจะเอาไว้เสริมราคาให้อะครับ งั้นเดี๋ยวจ่ายเงินนะครับ เป็นโอนเงินได้ไหมครับ
โอนครับโอนครับ
ธนาคารอะไรครับ
กสิกรครับ
ธนาคารกสิกรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูสลิปนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไปแล้ว
ได้ครับเข้าแล้วครับเข้าแล้ว
เข้าแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวไว้ก่อนนะ
ได้ได้ขอบคุณพี่มากๆนะครับ ครับ ครับ ยังไงก็ขอให้ร่ำรวยขึ้นไปนะครับ ครับ ขออนุญาตดูพระก่อนสักครู่ มีเลสมีเหรียญครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือเลสรวยพันล้าน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ป้ายแดงทุกวันนี้หาได้ยาก มีน้อยลงไปทุกวันทุกวันนะครับ เลสไตรมาสห้าเก้าทั้งสองเส้น นี่ก็ป้ายแดงนะครับ หาได้ยากนะครับ หาได้ยากมาก คือเลสจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่หาเลสที่สภาพสวยป้ายแดงนั้นหาได้ยากมากนะครับ เลสเลื่อนสมณศักดิ์ เนื้อเงินหน้าทองคำชุดกรรมการนี่มีน้อยนะครับ มีน้อยมาก แล้วก็เลสเลื่อนเหมือนกันครับ แต่นี้เป็นเนื้อเงินลงยาแบบธรรมดาไม่ใช่หน้าทองคำนะ มาดูเหรียญกันบ้าง นี่ครับ เหรียญ หมื่นยันนะครับ เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับ ออกโดยวัดหัวคุ้งรวยแปดเก้านะครับ ไตรมาส สถานที่ต่อไปที่เราจะเดินทางไปนะครับ ก็ยังอยู่ในอยุธยา เดี๋ยววันนี้เราจะตะเวนเช่าพระหลวงพ่อรวยในอยุธยาหลายๆสถานที่เลยนะครับ เราไปดูสถานที่ต่อไปครับ สถานที่นี้เรียบร้อยครับ เช่าพระในสถานที่แรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ปั๊ม พี ที บางปะหันอยุธยานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอีกหนึ่งสถานที่นะครับ อันนี้เข้ามาแบบพิเศษเลยนะครับ ยังไม่เห็นรูปเลยสักรูป โทรมาหาผมแล้วบังเอิญถามว่าผมอยู่ที่ไหนผ่านตรงบางปะหันพอดี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกัน เดี๋ยวไปดูในสถานที่ที่สองนี้ครับว่าจะเช่าได้หรือไม่ครับ เดี๋ยวเดินทางไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บางปะหันแล้วนะ เป็นนัดอีกนัดหนึ่งที่ลุ้นนะครับ เพราะว่าเจ้าของพระไม่ได้ส่งรูปมานะครับ วันนี้นัดกันที่สถานีตำรวจเลยนะครับสภ.บางปะหันนะครับ คือเจ้าของพระเนี่ยไม่ได้ส่งรูปมาเลย แต่ว่าอยู่ใกล้กันก็อยากเสี่ยงมาดูว่าแท้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของพระมานะครับ คุยนัดกันเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับเฮีย เดี๋ยวตรงนู้นได้ไหมครับ มันล่มดี สวัสดีครับ เนี่ยผมมาแบบผมไม่เห็นรูปเลยนะครับ
ครับ
ก็เลยจะมาดูสิเสี่ยงมาดู
นี่ผมเนี่ยเนี่ยผมเปิดโทรศัพท์ของคุณอะไรนะ
อ๋อ นี่ดูผ่าน YouTube นะครับ วันนี้พระที่เตรียมมาเป็นพระอะไรนะครับ ดูนะ อันนี้ อันนี้ให้ดูแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละองค์นะ มีแท้มีปลอมปนกันในเนี้ย ถ้าบอกว่าไม่แท้จะโกรธกันไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะบอกทีละองค์เลย
ไม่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 
ผมจะเล่าให้ฟัง ไม่รู้ว่าถ้าบอกไปจะโกรธไหม
ไม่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 
หนึ่งองค์ที่โทรหาผมนะครับ บอกว่ามีปีห้าเก้านะทองคำนะ เหรียญเนี้ยยังไม่แท้ ใช่ หน้าทองคำนะครับ จะมีเฉพาะชุดกรรมการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย จะมีเฉพาะบิโอโทรศัพท์มาปะ เข้าเอารูปที่ที่ส่งให้ดูเมื่อวานนะเดี๋ยวให้เขาดู เป็นข้อมูลนะ นี่ นี่ของผมที่ได้มาเมื่อวาน ถ้าหน้าทองคำที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้ นี่ที่ผมเช่ามา ส่วนนี้ที่พระที่เฮียหยิบมา ใช่ไหมมันจะต่างกันหน่อยนะครับ มันมันจะต่างกันเลยแหละ ของแท้เนี่ยจะเป็นชุดกรรมการลงยานะครับ อันนี้ไม่แท้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ด้วย อันนี้โค้ด อันนี้โค้ดไม่ใช่ ที่แท้นี่สององค์นี้นะครับ แต่ว่าเป็นพระย่อย พระย่อยหมายถึงว่าพระหลักสิบหลักร้อยแค่นั้นครับ ถ้าแท้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะปลอมนะครับ ที่เฮียเตรียมมา นี่แหละครับ ที่ผมถึง
เออเสียดายเว้ย
อยากให้ส่งรูปมาเบื้องต้นเพื่อ พิจารณาก่อนแบบคร่าวๆ ถ้ามันมีโอกาสแท้จะมาเช่า แต่ว่า
อย่างเงี้ยไม่เสียเวลาไม่ต้องวิ่ง
ไม่ไม่ได้เห็นรูปปุ๊บ คราวนี้ก็จะ ไม่แท้เลย เห็นใน YouTube ใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้ผมมีโอกาสผ่านมา
เออใช่
สายเอเชียเนี้ย
ลองถามดูอะ
ก็เลยคือถือว่ามาดูพระให้แล้วกัน มาดูพระให้ถึงที่เลยนะครับ
อ่า อันนี้มีโค้ดเลยแต่ไม่แท้
การทำโค้ดขึ้นมาเองเนี่ยทำได้แต่ไม่เหมือน
อ๋อ
เอ่อรายละเอียดของโค้ดเนี่ยจะต่างกัน เช่นถ้าต่อโค้ดเนี่ย โค้ดเขาของแท้เนี่ยเขาจะบาง แล้วหลังเหรียญเนี่ยส่องดูได้เลยนะ
อ๋อ
เขาจะถ้ามีกล้องส่องพระนะครับ หรือหรือเฮียส่องดูก็ได้นะ รอยต่างๆนี้เกิดจากการถอดพิมพ์ เอาของแท้แบบที่ผมเปิดรูปให้ดูเนี่ย ไปกดใส่คล้ายๆซิลิโคนเกิดการทำปลอมขึ้นมา ซึ่งจะไม่เหมือนของแท้ เหมือน เหมือนเอาบัตรประชาชนไปถ่ายเอกสาร เราจะดูออกว่าตัวไหนของจริง ตัวไหนถ่ายเอกสาร กลัวอย่างเดียวแหละ กลัวพูดความจริงไปแล้วเดี๋ยวโกรธผม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่าเรื่องให้ฟัง และที่มาได้มายังไงครับ อันนี้
ก็ของน้องชายอะได้มามันผมว่าไปเอามาแล้วเอ้ยเอาไปขายเลยว่าบอกแต่เห็นเขาบอก
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแบบที่ผมเปิดให้ดูนะเหรียญนั้นอะสามหมื่นกว่า
เออ
แต่อันนี้ศูนย์เลย กลมเลย เป็น เป็น ถ้าเกิดว่าไม่แท้นะครับ ก็จะไม่มีมูลค่าเลย บอกได้เลยว่ามีแท้แต่ยังไม่นิยมครับ
อ๋อ
นะ งั้นเดี๋ยวผมเดินทางต่อนะครับ ผมต้องไปในเมืองต่อ
ครับครับครับโชคดีโชคดีโชคดีครับครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อ วันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าผมต้องเดินทางมาใกล้ๆนี้อยู่แล้ว
เจ้าหลวงพ่อเงินหลวงพ่อ
โถวันนี้ถ้าแท้นะ อย่างน้อยแหละ หลายๆหมื่นนะครับบอกไว้เลย
ครับ
โอเค งั้นผมเดินทางนะครับ ครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเดินทางไปชมวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้คือเป็นกรณีพิเศษนะครับ ไม่ได้ส่งรูปมา โทรมาหาผมว่ามีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย ลองมาดูถ้าแท้ก็จะได้เช่ากันนะครับ ปรากฏว่ายังไม่แท้นะครับ ก็อธิบายให้ฟังนะครับ ตามความจริงว่าหลักการดูของแท้เป็นอย่างไร ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปอีกหนึ่งที่ครับ ที่วัดพนัญเชิงวันนี้นัดไว้ในอยุธยาหลาย ๆ ที่ครับ เดี๋ยวเดินทางไปสถานที่ต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่วัดพนัญเชิงนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่เรานัดไว้นะครับ ชุดกรรมการไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวย เหรียญนี้สวยมากครับ เหรียญเนื้อเงินลงยาหน้าทองคำ เช่ามา สามหมื่นแปดพัน ในวันนั้น เดี๋ยวขออนุญาตเช่าเลยนะคะ ดูเป็นเฉพาะหลวงพ่อรวยนะอันอื่นดูไม่เป็น อ่ะ
แล้วค่อยมาเลี่ยมทีหลัง
ตอนได้มาเหรียญนี้อยู่ในกล่องแดง
ใช่
นะ อ๋อ เลดเลื่อนสมณศักดิ์ มีหนึ่งเส้น งั้นไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ